ท่านมานพ คีรีภูวดลนะครับกับท่านณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับครับเชิญครับทั้งสองท่าน
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมมานพ คีรีภูวดล ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับกฎหมายฉบับนี้มีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามาตราที่176เนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญเกี่ยวข้องกับ พวกเราในห้องประชุมนี้นะครับผมจึงขออภิปราย ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เห็นด้วยกับกรรมาธิการนะครับได้ตัดคำว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้ดำรง ตำแหน่งทางการเมือง อันนี้ผมก็เห็นด้วยแต่ผมก็มีคำถามต่อนะครับ แล้วผมก็เห็นด้วยกับกรรมาธิการนะครับที่เพิ่มโทษนะครับเป็น3เท่า ประเด็นคำถามผมอย่างนี้ครับท่านประธานครับ เนื่องจากว่ายาเสพติดเนี่ยผู้ที่มาเกี่ยวข้องนะครับมันไม่ใช่เฉพาะคนชั้นล่างเท่านั้นนะครับมีทุกกลุ่ม ไม่ว่าคนรวยคนจน ชนชั้นกลางผู้มีอำนาจ ผู้ถือกฎหมายเนี่ยเกี่ยวข้อง ในทุกกระบวนการ คำว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญ และ ท่านกรรมาธิการจะต้องชี้แจงให้เห็นว่ามันไป มี ครอบคลุมถึงระดับไหนและเกี่ยวข้องกับผู้คนตรงไหนบ้าง กฎหมายที่ท่าน ได้พูดถึงว่าไอ้นิยามความหมายของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย มันไปถึงขนาดไหนนะครับ ผมยกตัวอย่าง ในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ผู้ช่วยสส8คนเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไหม นะครับเพราะว่าก็เป็น ผู้ที่ได้รับค่าตอบแทน นะครับ จากรัฐสภาและมีกิจกรรมมีงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในส่วนของฝ่ายบริหารครับอันนี้ยิ่งมีความจำเป็นที่ท่านจะต้องอธิบายให้เกิดความชัดเจนครับท่านประธานครับ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี ผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือตำแหน่งที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี นะครับหรือตำแหน่งที่เกี่ยวข้องที่ไปช่วยงานรัฐมนตรีนะครับที่เป็นพนักงานทางการเมืองเหล่านี้เนี่ย ถือว่าเป็น ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไหม นะครับบ่อยครั้งครับท่านประธานครับเราก็จะเห็นว่าผู้ที่มีตำแหน่งเหล่านี้ นะครับมักจะเป็นข่าว นะครับมักจะเป็นประเด็น มักจะเป็นข้อคำถามต่อพี่น้องประชาชนว่า คนที่มีอำนาจเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องจึงทำให้ยาเสพติดเนี่ย ยัง มีอยู่เยอะในสังคมนะครับเพราะนั้นคำถามที่อยากจะเรียนถามนะครับเพื่อเกิดความเข้าใจนะครับและเพื่อที่จะได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับตรงนี้เนี่ยอยากขอให้ กรรมาธิการช่วยอธิบายความหมายด้วยนะครับแล้วก็ท่านได้อ้างอิงถึง บทบัญญัติข้อกฎหมาย ในบทบัญญัติในมาตราไหนบ้างหรือกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างขอบคุณมากครับท่านประธานครับ